สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาร้อยพวงมาลัยดอกบานไม่รู้โรยนะครับแซมดอกดาวเรืองนะครับ มีอุปกรณ์เข็มนะครับ แล้วก็มีเชือกความยาวประมาณ 8 นิ้วนะครับ ดอกดาวเรืองนะครับ 3 ดอกนะครับ แล้วก็ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ มีเม็ดโฟมนะครับ แล้วก็ดอกรักพลาสติกนะครับ กรรไกรนะครับ เรามารูดอุบะกันก่อนเลยนะครับ อุบะวันนี้จะใช้รักพลาสติก 3 เม็ดนะครับ แล้วก็ปิดด้วยเม็ดโฟมนะครับ วิธีรูดก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ก้นเข็มเสียบไปที่ดอก ดาวเรืองนะครับ อันนี้ใช้เชือกนะครับ ก็รูดลงมาได้เลยนะครับ เพราะเป็นดอกรักพลาสติกนะครับ จะรูดง่ายกว่า ดอกรักจริงนะครับ ก็ข้อดีของดอกรักพลาสติกก็จะรูดไม่แตกนะครับ ส่วนดอกรักพลาสติกก็ต้องรูดแบบระวังหน่อยนะครับ แล้วก็นำมาผูกกันรวมกันเป็น3ดอกนะครับ อันนี้เป็นอุบะนะครับ อุบะพวงเดียวนะครับ ต่อจากนั้นเราก็เด็ดใบที่ดอกบานไม่รู้โรยออกนะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คัดดอก บานไม่รู้โรยให้ ไซส์พอๆกันนะครับ ให้เท่ากันนะครับ แล้วก็ตัดก้าน ความยาวทิ้งไว้ประมาณ 1 นิ้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการวงกว้างกว่านี้ก็ให้ตัดยาวกว่านี้อีกได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะร้อย วงไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดให้ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ปลายเข็มเสียบไปที่ดอกดาวเรืองเลยนะครับ เราเอาดอกบานไม่รู้โรยมาวัดความกว้างว่าเราจะเอากว้างแค่ไหนนะครับ แล้วก็ร้อยลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ดอกบานไม่รู้โรย ร้อย 1ชั้น6ดอกนะครับ เพื่อนๆสำหรับมือใหม่ก็ให้วัดแบบผมได้เลยนะครับ แต่ถ้าชำนาญแล้วเรา ไม่ต้องวัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มหัดหรือเริ่มร้อยใหม่ก็ให้วัดแบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า วงจะได้กลมเท่ากันนะครับ ขนาดที่ผมร้อยในวันนี้ก็จะขายอยู่ที่ 20 บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่นะครับว่า จะขายเท่าไหร่นะครับ ส่วนของผมจะขายอยู่ 20 บาทนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดอก บานไม่รู้โรย 6 ดอกนะครับ ต่อ 1 ชั้นนะครับ ชั้นต่อไปก็ให้ร้อยสับหว่างของชั้นที่ 1 นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สับหว่างเรื่อยไปเลยนะครับ ก็จะลงล็อกของ ดอกบานไม่รู้โรยพอดีเลยนะครับ ถ้าเราคัดดอกเท่ากันนะครับ ก็ร้อยไป ประมาณ 5 ชั้นนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการ เกิน 5 ชั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ส่วนผมจะร้อยประมาณ 5 ชั้นนะครับ ขาย 20 บาทนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการขาย พวงละ 30 บาทก็ได้นะครับ ก็จะได้ 5 ชั้นนะครับ พอครบ 5 ชั้นแล้วผมจะปิดด้วยดอกดาวเรืองนะครับ ด้านบนปั้มดอกดาวเรืองลงนะครับ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดดอกรัก 2 ดอกนะครับ แล้วก็ปิดด้วยเม็ดโฟมด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเราเอาเชือกปอนิ่มมานะครับ เชือกปอนิ่มผมจะ แบบ ซื้อยกม้วนมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จะนิ่มนะครับ ผมจะฉีกประมาณ1เซนนะครับ ความกว้าง1เซน ต่อจากนั้นผมจะใช้ ป๊อกกี้ฉีดพรมนะครับ เพื่อให้ลื่นนะครับ น้ำที่ใช้เป็นน้ำธรรมดาเนี่ยครับ น้ำประปาก็ได้นะครับ ก็ ใช้มือประคองแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆลูดลงมานะครับ ลูดไว้ เชือกด้านบนให้เผื่อไว้ผูกด้วยนะครับ อันนี้เป็นด้านล่างที่เราจะผูกอุบะนะครับ ส่วนด้านที่มีเม็ดดอกรักจะผูกติดกับโบนะครับ แล้วต่อจากนั้นเราเอาอุบะที่เราผูกไว้มาผูกด้านนี้นะครับ ผูกประมาณ2ทบนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจก็ผูก3ทบได้นะครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับ วิธีตัดก็ทิ้งไว้ประมาณ1เซนนะครับ ตัดเชือกไว้ทิ้ง1เซนเลยนะครับ กันหลุดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราเอาโบมาผูกนะครับ ส่วนโบ วันนี้จะใช้โบแดงนะครับ ก็นำโบมาผูกติดกันนะครับ เอาด้าน ข้างออกนะครับ มัดผูกติดกันแบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำพวงที่เราร้อยเมื่อกี้นี้นะครับ มาผูกติดกับโบนะครับ โดยที่ว่า ให้ดอกรัก พ้นจากโบนะครับ ส่วนเม็ดโฟมให้เข้ามาด้านในโบนิดนึงนะครับ เพราะจะได้สวยพอดีนะครับ ผูก2ทบนะครับ ตัดเหมือนกันนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ1เซนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พวงเสาธงนะครับ อันนี้ผมจะเรียกเป็นพวงเสาธงสำหรับผมเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเรียกแบบไหนก็ได้นะครับ หรือพวง เสาธงบานไม่รู้โรยแซมดอกดาวเรืองนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่จะร้อยหรือฝึกหัดร้อยผมทำคลิปไว้ที่เพลย์ลิสต์นะครับ เข้าไปที่ช่องผมแล้วก็จะอยู่ เพลย์ลิสต์กดด้านบนเลยนะครับ ผมจัดหมวดหมู่ไว้ จะเป็นการร้อยมาลัย สอนร้อยพวงมาลัยแบบง่ายนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สวัสดีครับ